แรงแข็งแรง
ก็ สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดีพังไปช่องพังซากุระนะครับ ให้เสียงภาษาไทยโดยควานเขียวนะครับตอนนี้ <laughs> โมเมครับ พาซากุระครับ มาผ่อนคลายนะครับ ได้ยืดเส้นยืดสายนะครับ ได้ถูตัว โอ้หลังจาก ได้สองสามเดือนครับสามสี่เดือนก็ ไม่ค่อยมีโอกาสได้ถูครับ วันนี้ก็ทำเสาไว้ให้น้องถู นี่แล้วก็พาน้องตัวเล็กน้องทุนหัวมาด้วย นี่นะครับ นี่
ผ่อนคลายเรื่อยๆจ้ะ
เนี่ย
ต่อสู้อันในหุ่นหนึ่งโคแม่นึกน้ำปลา
อืม
สัตว์ไอเดอร์ ผมเฝ้าแม่จากประมาณ
เอาหนาซากุระนะ
เออ ต่อสู้แล้วก็อันในหุ่นเท่อะไรนี่เรื่องนะไอ้
อืม โมเมก็มาเป็นเพื่อนนะครับ พันเขียวก็พาน้องโมเมมาด้วย นี่เป็นไงซากุระเอ้ยมีแห้งบ่โอ้คือสิมีแห้งอยู่ได้ถู
มีแต่กำลังเลยเนาะ
เออฮะ ได้ถูแบบดูครับผิวดำเปียดเลย
ในกลางเอฟอาหมอกันสตั้งจุ่มดีก็กัดแค่
อืม เออ มีแห้งมีแห้งควานเขียวมีแห้ง
โล่งโล่ ประมาณบายเลย
มีแห้งอะไรเลย อืม เออ
แค่ลงไปเลย
ฮะ เออไม่เลยครับ ก็ยัง ก็ยังดีดีกว่าไม่มีถูครับ เสาพูดหมายถึงว่าเสาก็ยังสั้นอยู่ครับแต่ก็ ดีกว่าไม่มีครับณตอนนี้หาได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ก่อนพอได้ถูนะครับ <laughs> พอได้ถูผ่อนคลาย อะไรทุนหัวเป็นไงบ้าง โอ้ผมก็มีความสุขเหมือนกันนะครับ นี่ ผมก็มีความสุขนะครับ อ่า แม่
จะพาไปด้วยเลยเนาะ
<laughs> แม่โอ้ ให้หลานเล่นให้หลานเล่น
ยาก็
นี่
อันอันเป็นเรื่องก็
น้องเบกต้องขี่อยู่ข้างบนด้วยครับเพื่อในการ save save ซากุระเพื่อว่าถูแรงโอ้โห เป็นไงซากุระ อืม
ไอ้ปลาโดนนังเน่ากับพื้น
อืม อืมอืม
ไอ้ที่แหละ
อืม อืมมีแห้งมีแห้ง เออ อ๋อน้องโมเม เอลิฮานอ <laughs> โมเมแย่งซีนหมดแล้วอ๋อเอาเลยซากุระเออทับเลย เออถูเลยซากุระเออคันท้องซากุระพี่ขอถูหน่อยนะ <laughs> พี่ขอถูหน่อยพี่คันท้อง <laughs> ซากุระคันท้องครับโอ้โมเมก็เป็นน้องที่ดีครับเออ มีแห้งมีแห้ง โอ้คือสิมีแห้งเนาะซากุระ คันท้องครับคันท้องเออ โอ้ นี่ เออเออมีแห้งบ่วันนี้ อ่ะ
ลงก็แล้วเยอะ
อืม อืม
ยายักยักคอยักอะไรที่คอก็
อืม
อะไรสนใจก็
อืม ถูเลย จะได้สดชื่น จะได้ผ่อนคลายครับ อะไรหนูเล่นอะไรโอ้
ก็นัดจ้าไปนัดจ้า
ครับ โอ้ แม่ เป็นไงสาวกละมีแห้งบ่ มีแห้งอยู่เพิ่นว่า
โอ้มีแรงมากมาก
แม่ดูจักรตีถึงหันเอา
นี่นะ
ดู แม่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 
มันนอนไม่เลย
โอ้ แม่จ๋า โอเคครับก็เจอกันใหม่ครับคลิปหน้านะครับ <laughs> สวัสดีครับ